แล้วอีก เอาอีก พูดลาคุณ ของวะ <laughs> มันของไหม เสียบ นี่ครับ
สาธุดังๆ ฟังชัดๆ ให้ได้ยิน ยืนชมพระพุทธขึ้นไปเอาพ่อย่างไปทางขวามือเด้อพ่อเด้อ พ่ออายุหลายกว่าหมู่ย่างออกก่อนหมู่ เดี๋ยวเขาเรียกว่าหัวดำออกก่อนเด้ หัวดอนย่างน้ำฝน
ไง มันไงบ่ เดี๋ยวนั่นเลย พี่น้อง ดึงออกนะ ดึงลงมา ตัดออก สาวลง เออ
แต่ถ้ามื้อแรกนี่บ่ได้มาเป็นกลุ่มแล้ว ท่านอธิษฐานผ่าบ่ทันดอกค่อยว่า
ของดี
เดี๋ยวฟังถึงแนวอันหนึ่งเนาะ เพราะว่าช่วงเว้นนี่ไปมาจักหน่อยนี่เป็น
ไข่หงส์
เอาสาดไปปูแล้ว
ไข่หงส์
เอาสาดไปปูไว้
นี่พี่น้อง
อย่าลืมฟังเรื่องเสียงไม้ทองเงินทอง
ของดีครับ ของดี รถเหยียบบ่แตกนี่ครับ
ที่ดินนะแม่เด้อ ที่ดินตารางวาละบาทเดียว เฮาซื้อเอาไว้นี่ เอาคุณพ่อเราสิมา
สถานที่หน้างานวันนี้
เราสิต่อประปานี่ต่อหม่องไหน นั่นมันต่อนี่
โพดโพดีเลยพี่น้อง มันรักๆ ไหม
ใส่นั่นล่ะ เอามาที่หลังโมใส่สูงโมนี่เป็นหัวหน้าคน
นี่
นี่มาอีกแล้ว โยมน้องสาว เพราะว่าโยมน้องสาวก็บอกว่าน้องสาวนะ
เอาพี่น้องย่างไปเบิ่ง เลยบ้านไปเป็นน้ำโขงเลยครับพี่น้อง ริมฝั่งโขงเลยนะครับ วัดติดลำริมฝั่งโขงเลยนะครับ
อย่าลืมซื้อที่ดินนะแม่เด้อ ตารางวาละบาทเดียว บาทเดียวเท่านั้นเอง ที่ดินนี่สร้างโบสถ์นำหมู่เนี่ย ตอนที่หาเพิ่นสร้าง เฮาบ่ได้ซื้อที่ดินนำหมู่ มื้อนี้เฮามาซื้อซะ เพิ่นขายราคาลดหย่อนผ่อนผันแล้ว ตารางวาละ 1 บาท เปิดโอกาส
เออ จังสี่ใครอยู่เนี่ย
ซื้อที่ดินสร้างโบสถ์
นี่แหม่มาสักขวดสักโพดเสียเลย นี่แม่มาสักขวดสักโพดเสียเลย นี่แม่
คนต่อไป
อะ
เป็นเศรษฐีที่ให้ที่หน้า
อะ ผมว่าน้องอ้อมหัวปลูกผักอย่างนี้
สมคนลาวแหม
เดี๋ยวก่อน
มาหลายเพิ่นว่า
จะบ่ได้อดบ่ได้อยาก
โอ้
คนประเทศลาว
บ่ได้ยากบ่ได้จนได้โยมเด้อ
โอ้
นี่ล่ะ
ผมนึกว่ามัน
ซื้อที่ดินก็มีที่
อ้อมไว้ที่ปลูกที่เฮ็ดหัวปลูกนั้นผักเลย
อาศัย อันนี้ขอบคุณเด้อคุณโยมทั้งสองคนนี่ที่มาติดผ้าป่าอยู่นี่
ว่ามันรักหัวครับพี่น้อง
อันนี้มันเป็นผ้าป่าบุญสูงบุญส่งเป็นบุญร่มบุญเย็นเป็นบุญเดียวเห็นมาแต่บ้านพุ่นนะ
สนามวันนี้ เพิ่นว่าให้เลยนั่นนะครับเส้นแดงอ่ะ
มานี่ต้องมีท่านเลี้ยงผ้าป่าลอยฟ้านี่เดือนพุ่นเด้อโยมนี่แต่ว่าอาตมาบ่มีเวลาสิ
เส้นแดงอ่ะล่ะ
เลยให้เพิ่นไถมาตำมันนี่หอยจะน้อยเพราะจังหวะรถเขาเลี้ยวอัน
เว้าดอกยามนี่เนาะ
แมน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 นะครับนี่
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพร
เราจะได้โยกเขาโยกออกเด้ตรงนี้
ผู้ที่มาฮอดแล้วก็
แต่ว่า
โยมเข้าห้องแน่นี่เจ้าย่างเข้าห้องแน่แล้ว
แล้วมีทางออกทางพี่ได้บ่
นั่นครับออกหันครับ
เจ้าตาเจ้าไอ้
ลงของแล้วไปพี่ติ
แมนครับเพราะว่า
ไอ้แผ่นทองแล้วบ่
มันนี่ตันเลยเด้ต้องรีบออกพี่ออกเขาสนามเด้
แผ่นทองไป
เจ้ายางไปเบิ่งทางนี่ไป
แม่อุ้มผามาพี่เด้อแม่เด้ออุ้มผามาข้างในพี่มาเขียนชื่อแผ่นทองใส่แผ่นทองก่อนเจ้า
บัวครับผมเห็นแต่ว่าเห็นทางออกอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งแต่ว่าสิทางได้ติดก็คือติดแต่แค่สายไฟ อาจจะติดนิดหน่อย
นี่ละมานั่งข้างในนี่แม่เจ้ามาเขียนแผ่นทองซาเขียนชื่อนามสกุลเด้อ
เดี๋ยวกรรมการเพิ่นมานี่สักวันหนึง ไปทางนี้คือสิไปบ่ได้หรอกเนาะ
บัวครับ
เฮาจะได้เอาแผ่นทองของเฮานี่ไปย้อนลงในหลุมสิมใส่เดือบ่
เมื่อแล้วไปไว้ครับ งานเข้ามาหอดแล้วครับ
เฮาจะได้เอาซื้อของเฮาไปฝากไว้เป็นทุนเอานามสกุลไปฝากเอาไว้เป็นกำไร
แล้วทีม นี่ทีมปรับนะครับ
อันละเพิ่นเอิ้นว่าธนาคารบุญนะแม่เด้อ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเขียนชื่อเอาไว้นามสกุลเอาไว้นะเขียนอายุนำไปพร้อมแห่งดี จะได้จังไดก็ซอยกันเด้อแม่เด้อบุญบ้านเฮาเนาะบุญบ้านเฮาบ่แม่นบ้านอื่นบ้านไกลเด้อ
โอ้สนามมือนี้เขาว่ากว้างเลยครับ
บุญบ้านนี่หัวหาดของเฮาหัวหาดพัฒนาพ่อแม่พี่น้องชาวตำบล บ้านเรือเฮานี่พี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดเลยของเฮานี่นะ ประทานอภัยมาจากหนองคายนี่ก็เลยว่าผิด ไปออกจังหวัดเลยเพิ่นอนุญาตให้โยมเด้อ ของบ้านเฮามันจังหวัดหนองคาย ก็ไปอยู่โดนโพดอยู่จังหวัดเลยก็ได้อยู่เดือนกว่าวันนี้ ป่ามันก็ติดอยู่พุ่นแล้วป่านนี้
ครับเพราะว่ารถเขาลงของแล้ว
เขียนนะเด้อแม่เด้อคนใดจะซื้อที่ดินก็เขียนเอาคนละเท่าใดก็ได้โยมเก้าตารางวา10ตารางวาได้เบิดร้อยได้ร้อยตารางวาคันหาคุณโยมซื้อ 400จะได้ที่ดิน 1ไร่
ได้เหมือนครับเหมือน เนี่ย อยู่ให้เนี่ยเหมือนประโยชน์เหมือนครับ
ถ้าซื้อ400สังวา
อยู่ให้นี่เหมือนครับเนี่ยเหมือน
ตาราง นะ
เพราะว่ามีแค่หาคันตรงนี้จอดอยู่ข้างนอกครับ
ก่อน เฮ็ดแล้วบอกไปสั่นโยมไปเป็นเจ้าเฮ็ดแล้วนะ ก็เป็นอย่างดอกผู้เฮ็ดแล้วก็บ่ได้บังคับดอกนะ
เดี๋ยวถามรถไถจะเข้ามา
<laughs>
ได้เบิ่งแท้
อันนี้ว่าไม่ใกล้ พี่น้องอะไรมากสาวน้อย
โอ้มันก็อ้อมฮะมันมาอ้อมหัวไว้แล้วนะ
อ้อมหัวไว้ปักหลักไว้พร้อม
<laughs>
เอาไว้เพื่อเพิ่นเนี่ยมันฝากมา
มันฝากมาน้ำผู้เฒ่า
เออ เออ ผู้ละสี่ผืนหาผืนเอา
เก้า
<laughs> ผู้ละสี่ผืนหาผืนนะ
มีแต่คนรวยๆเด้อโยมนี่ซื้อที่ดินผู้ละจักร
อุ๋งอิงอะไรแหละ
อ๋อครับผมอ๋ออยู่กรุงเทพไป
อืม
อยู่บ้านเฮานี่ว่าล่ะแม่
ติดตาม
มักอุ้งอิงเนาะ
จ้า
อันนี้มักบอสโจ
มักเบิร์ดทั้งอุ๋งอิงทั้งบาจนเลย
คนละ ครับผม
FC ตัวแท้
<laughs>
ยุ่งเทพก็ตามไปเบิ้ง เอาแต่ก่อนเหตุการณ์อยู่โรงงาน
อันนี้มาบุญบ่เพิ่นมาบุญซื้อบ่ มางานบุญหรือว่ามางานนี้โดยเฉพาะ
มานี่พร้อมแล้วก็ตอนแรกก็ค่อยสิไปเฮ็ดบุญจ้ะ
อ๋อครับ
มาปูสาดไว้ก่อนไงเดี๋ยวจะบ่มีหวังนาง
คันแท้พอดี เสือคันแท้พอดีครับ
อันหนาเขาวัดมาจาก
แม่นครับหาหน้านี่ครับเส้นเสือกฟางนะเพิ่นหน้าเวทีอยู่เสือกฟางนะครับ คุณครับหน้าเวทีอยู่หน้าเวทีสุดเวที อยู่บนเลยฟางครับหน้าเวทีตรงเชือกฟาง ครับพี่น้อง
รักคนนะนะรักคนนะนะ
นี่แหมผมวันอ้อมหัวไว้รถ
ต่อไปกับเป็นคุณโยม
พี่น้องไปแล้วครับไปแล้ว เอาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ